รู้ไหมครับว่าในโรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ยมีกองทัพที่มองไม่เห็นทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลาเลยนะ เป็นกระบวนการที่แบบซับซ้อนมาก แล้วก็สำคัญสุดๆ กับชีวิตของผู้ป่วยทุกคนเลย วันนี้แหละครับเราจะมาเปิดโลกเบื้องหลังการทำให้เครื่องมือแพทย์ปลอดเชื้อกัน มาดูกันครับว่าโลกที่ว่าเนี่ยมันน่าทึ่งขนาดไหน
ลองนึกภาพตามนะครับ มีดผ่าตัดที่แวววาวอยู่ในมือหมอผ่าตัดเนี่ย เคยสงสัยไหมครับว่ามันสะอาดได้ยังไง สะอาดแค่ไหนกันแน่ เออคำถามง่ายๆ แค่นี้แหละครับ ที่จะพาเราไปสู่ภารกิจที่ท้าทายมากๆเลย
ก่อนจะไปไกลกว่านี้เราต้องมารู้จักกับตัวร้ายของเรื่องนี้กันก่อนครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า การติดเชื้อในโรงพยาบาล หรือที่เขาเรียกกันว่า เอช เอ ไอ ครับ มันคืออะไรนะเหรอ ก็คือการติดเชื้อที่เอ่อตอนแรกผู้ป่วยไม่ได้เป็นมานะ แต่ดันมารับเชื้อไประหว่างที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนี่แหละ ซึ่งมันร้ายแรงมากนะครับทำให้ต้องอยู่นานขึ้น แล้วบางทีก็อันตรายถึงชีวิตได้เลย
เอาละครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่สมรภูมิที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่ากันก่อนเลย ใช่แล้วครับ มันคือการต่อสู้กับพวกสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ตัวจิ๋วๆ ที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลานี้แหละ
คืออย่างนี้นะครับ การติดเชื้อเนี่ยมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อองค์ประกอบมันครบวงจร ตั้งแต่มีตัวเชื้อโรค มีที่ให้มันอยู่ แล้วก็มีคนไปรับเชื้อ แต่จุดที่สำคัญที่สุดเลย จุดที่เราจะเข้าไปตัดตอนมันได้ ก็คือช่องทางการแพร่เชื้อนี่แหละ การทำให้เครื่องมือแพทย์สะอาดเอี่ยม ก็คือการไปพังสะพานเชื่อมในวงจรนี้ให้สิ้นซากไปเลยไงครับ โอเค ทีนี้ลองนึกภาพตามผมนะ ลองนึกถึงมีดผ่าตัดอันหนึ่ง เพิ่งใช้เสร็จสดๆร้อนๆเลย จากนี้ไปมันกำลังจะเริ่มการเดินทางครั้งสำคัญ เพื่อเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า การชำระล้างครั้งยิ่งใหญ่
และที่ที่ว่านั่นก็คือหน่วยจ่ายกลาง หรือที่เขารู้จักกันในชื่อ CSSD นี่แหละครับ บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเปรียบเหมือนกับเป็นหัวใจของโรงพยาบาลเลยนะ ที่คอยปั๊มความปลอดภัยส่งไปให้ทุกๆ คน ทุกอย่างมันเริ่มแล้วก็จบลงที่นี่เลย
ทีนี้ก่อนจะไปถึงขั้นฆ่าเชื้อนะครับ เราต้องรู้จักคำนี้ก่อน bioburden bioburden มันคืออะไร พูดง่ายๆเลยนะ มันคือปริมาณของสิ่งสกปรก พวกจุลชีพ คราบเลือด เศษเนื้อเยื่อต่างๆ ที่มันเกาะติดอยู่บนเครื่องมือ แล้วขอบอกเลยว่านี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เพราะต่อให้มีเครื่องฆ่าเชื้อที่เทพแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าล้างไอ้เจ้า bioburden นี้ออกไปไม่หมดตั้งแต่แรกนะ จบเลยไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีล้ำๆมาช่วยเยอะเลยครับ ก็มีตั้งแต่การล้างด้วยมือแบบโห ละเอียดสุดๆ ไปจนถึงเครื่องที่เรียกว่า Ultrasonic Cleaner เครื่องนี้เจ๋งมาก มันใช้คลื่นเสียงความถี่สูง สร้างฟองอากาศเล็กๆๆขึ้นมาเป็นล้านๆฟองเลยนะ แล้วก็ปั้ง
ทำให้ซองพวกนั้นระเบิดเพื่อขจัดคราบสกปรกในทุกซอกทุกมุม แบบที่แปรงธรรมดาไม่มีทางเข้าถึงได้เลย พอเครื่องมือสะอาดเอี่ยมอ่องแล้ว คิดว่าจบไหมครับ ยังครับ ภารกิจยังไม่จบ ด่านต่อไปคือการคัดแยก ซึ่งขอบอกว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะ เพราะมันคือการตัดสินชะตาเลยว่า เครื่องมือแต่ละชิ้นเนี่ยต้องไปเจอกับอะไรต่อ เขามีหลักการในการจำแนกที่เรียกว่า Spalding's Classification หลักการนี้ง่ายๆเลยครับ คือแบ่งตามความเสี่ยง อย่างมีดผ่าตัดของเราเนี่ย มันต้องสัมผัสกับส่วนที่ปลอดเชื้อในร่างกายใช่ไหมครับ เลยถูกจัดอยู่ในกลุ่ม critical หรือว่ากลุ่มเสี่ยงสูงสุด ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการขั้นสุดยอด นั่นก็คือการทำให้ปราศจากเชื้อหรือ sterilization ซึ่งมันคนละเรื่องกับการทำลายเชื้อหรือ disinfection ที่ใช้กับกลุ่มที่เสี่ยงน้อยกว่าเลยนะครับ ต่างกันสุดๆ แล้วไอ้คำว่า sterilization เนี่ยมันแปลว่าอะไรกันแน่ มันไม่ใช่แค่การฆ่าเชื้อแบบเออธรรมดาทั่วไปนะ แต่มันคือการกวาดล้าง คือทำลายล้างทุกรูปแบบของสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วให้สิ้นซากไปเลย รวมไปถึงเจ้าตัวที่โหดที่สุดอย่างสปอร์ของแบคทีเรียด้วย ไอ้เจ้านี่มันเปรียบเหมือนกับแคปซูลหลบภัย เกราะป้องกันขั้นสุดยอดที่เชื้อโรคสร้างขึ้นมา แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งเราต้องกำจัดมันให้ได้ วิธีที่เขาใช้กันเยอะที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะสำหรับเครื่องมือที่ทนความร้อนได้ ก็คือการนึ่งด้วยไอน้ำแรงดันสูง ในเครื่องที่เรียกว่า autoclave วิธีนี้มันดีตรงที่ทั้งเร็วปลอดภัย แล้วก็ทรงพลังมากๆ แต่สำหรับอุปกรณ์ที่มันบอบบาง ทนร้อนไม่ไหว พวกนั้นก็จะถูกส่งไปจัดการด้วยวิธีทางเคมีแทน ก็คือใช้พวกแก๊สหรือพลาสมา ทีนี้พอเครื่องมือผ่านกระบวนการพวกนี้ไปหมดแล้ว เราจะแน่ใจได้ยังไงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ว่ามันสำเร็จจริง แค่เปิดเครื่องให้มันทำงานอย่างเดียว มันไม่พอหรอกครับ เราต้องมีหลักฐานมายืนยันด้วย ซึ่งนี่แหละครับจะพาเราไปสู่ด่านตรวจสอบที่แบบเข้มข้นสุดๆ ใช่ครับคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ามันปลอดเชื้อจริง ๆ คำถามนี้แหละที่จะพาเราไปเจาะลึกระบบการตรวจสอบที่ต้องบอกเลยว่า ซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากๆ เพื่อให้ชัวร์แบบสุดๆ ไปเลย เขามีระบบตรวจสอบที่เรียกว่า Triple Check คือเช็คกันถึง สาม ชั้น สาม ด่านซ้อนเลย คิดภาพง่ายๆ ก็เหมือนมีคนคอยตรวจงาน สาม คน เช็คแล้วเช็คอีก ซึ่ง สาม ด่านที่ว่านี้ก็คือ การตรวจสอบทางกายภาพ ทางเคมี และทางชีวภาพครับ มาที่ด่านแรกกันก่อน การตรวจสอบทางกายภาพ อันนี้ง่ายๆเลยครับ คือดูจากตัวเครื่อง ดูพวกเกจวัด ดูกราฟ ดูตัวเลขที่เครื่องมันปริ้นออกมานั่นแหละ ว่ามันตรงตามมาตรฐานที่ตั้งไว้เป๊ะๆหรือเปล่า ทั้งเวลา อุณหภูมิ และก็ความดัน ทุกอย่างต้องเป๊ะ ด่านที่ สอง ล้ำขึ้นมาอีกนิด คือการใช้ตัวบ่งชี้ทางเคมี มันจะเป็นเหมือนแถบพิเศษครับ ที่พอโดนความร้อนความดันถึงจุดที่กำหนดปุ๊บ มันจะเปลี่ยนสี ก็มีตั้งแต่เทปที่แปะอยู่ข้างนอกห่อ ไปจนถึงการทดสอบที่ชื่ออาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย เรียกว่า Bowie-Dick Test ไอ้เจ้า test นี้หน้าที่ของมันสำคัญมากเลยนะครับ คือมันเอาไว้เช็คเลยว่าเครื่องเนี่ยไล่อากาศออกไปได้เกลี้ยงจริงหรือเปล่า เพราะถ้ายังมีอากาศเหลืออยู่นะ ไอ้น้ำมันจะเข้าไปฆ่าเชื้อได้ไม่ทั่วถึง ประสิทธิภาพตกทันที
และแล้วก็มาถึงด่านสุดท้าย บทพิสูจน์ขั้นสุดยอด ที่เขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานทองคำของการตรวจสอบเลย นั่นก็คือการทดสอบทางชีวภาพหรือ Spore Test วิธีนี้คือการส่งสุดยอดนักสู้เข้าไปท้าดวลกับเครื่องโดยตรงเลยครับ นักสู้ที่ว่านี้ก็คือสปอร์ของแบคทีเรียสายพันธุ์ที่แบบอึดถึกทนที่สุด ชื่อของมันคือ Geobacillus stearothermophilus คือถ้าขนาดเจ้าตัวที่แกร่งที่สุดยังไม่รอด ก็รับประกันได้เลยว่าเชื้อโรคอื่นๆ ไม่เหลือซากแน่นอน
ถึงตรงนี้มีดผ่าตัดของเราก็ผ่านการพิสูจน์มาหมดแล้วว่า ปลอดเชื้อแบบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะมันยังมีเกราะป้องกันด่านสุดท้าย ซึ่งสำคัญมาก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 เลย นั่นก็คือ คนครับ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าเครื่องมือที่สะอาดเอี่ยม มันเป็นแค่จิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งในภาพใหญ่ทั้งหมดเท่านั้นเอง ด่านสุดท้ายจริง ๆ ปราการด่านสุดท้ายที่กั้นระหว่างเชื้อโรคกับผู้ป่วย ก็คือตัวของบุคลากรทางการแพทย์ทุกทุกท่านนั่นแหละครับ
และตรงนี้เองครับที่หลักการที่เรียกว่า standard precautions เข้ามามีบทบาทสำคัญ หลักการนี้คิดง่าย ๆ คือ ให้มองว่าผู้ป่วยทุกคนอาจจะมีเชื้อที่แพร่ได้ เพื่อที่เราจะได้ป้องกันตัวเองและคนอื่นอย่างเต็มที่ และรู้ไหมครับว่าหัวใจของหลักการนี้คืออะไร คือสุขอนามัยของมือ หรือพูดง่ายๆก็คือการล้างมือนี่แหละครับ ซึ่งเรื่องนี้ได้รับการยอมรับเลยนะว่าเป็นมาตรการเดี่ยวๆที่สำคัญที่สุด ย้ำนะครับสำคัญที่สุดในการป้องกันการติดเชื้อ แน่นอนว่าต้องทำควบคู่ไปกับการใส่ พี พี อี หรืออุปกรณ์ป้องกันต่างๆ ด้วย
ทีนี้ครั้งต่อไปถ้ามีโอกาสได้เข้าไปในโรงพยาบาล ลองมองไปรอบๆนะครับ บางทีคำว่าความสะอาดที่เราเห็น อาจจะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเดิมมากๆ เมื่อได้รู้ว่าเบื้องหลังความสะอาดที่เราเห็นกันนั้น มันมีกองทัพผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็นกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนอยู่ ตลอดเวลา